สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด ในงวดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำวันที่ ยี่สิบหก นะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบหก แอดมินให้อยู่ที่ หนึ่ง กับ สอง สำหรับแนวทางนะครับผมมา หนึ่งสี่ นะครับผมในรอบเฉพาะกิจ แล้วก็ สองสาม ในรอบพิเศษนะครับผมสายวิ่งสายรูด สำหรับในรอบปกติ หนึ่งศูนย์ และก็ หนึ่งหก สำหรับในรอบ วี ไอ พี นะครับผม เจ็ดสอง ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ ยี่สิบเจ็ด ชอบก็ค่อยตามนะครับผม ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม มันจะอยู่ที่ ศูนย์ กับ หนึ่ง ศูนย์ มี ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก และก็ ศูนย์ แปด สำหรับ หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด และก็ หนึ่ง แปด สำหรับตัวกันนะครับผม หก สี่ สำหรับสายเบิ้ลมี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สี่ สี่ และก็ ห้า ห้า สำหรับสามตัว สามศูนย์สี่ เจ็ดศูนย์ห้า หกหนึ่งสอง แล้วก็สามหนึ่งเจ็ด เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ